เจ้านายค่ะคืนนี้ ภรรยาเจ้านายมาด้วยเหรอคะ พอดีมีเอกสารสำคัญมาให้ตรวจสอบค่ะ
เออ คืออะไรเหรอ เออสัญญานี้อะ ดี ผมว่าเซ็นได้เลย เออโครงการเนี้ยโอเค ไม่มีปัญหาผมว่านะเราต้องเต็มที่ไปทำแล้วนะ นะ
เอกสารสำคัญอยู่หน้าสุดท้ายค่ะเจ้านาย
เออเอ่อผมว่านะโครงการเนี้ยเอ่อดีมากๆเลยคือบริษัทเราอะรอดไม่รอดอยู่ที่โครงการนี้นะรู้ไหม คืนนี้ทุกคนทำโอทีพยายามทำให้โครงการนี้ให้เสร็จนะ
ค่ะ
อาอาเชียบ เห็นแบบนี้ต้องเดินเรื่องก็เพราะว่าน้องนะเชีย